สวัสดีเฮียทุกคนด้วยนะครับ อ่ารอผมสักครู่นะ รอผมสักครู่ เดี๋ยวจัดให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ วันนี้ก็ อี พี ที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ อ่า เป็น อี พี สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ ก็มาถึงในเรื่องของวัตถุมงคลยุคต้นที่เป็นประเภทของนางรวยนะครับ นางรวยในหนังสือเขาเขียนว่านางรวยนะพี่ อ่า เรามาดูอย่างแรกก่อนเลยนะครับ เรามาดูลวดลายของนางรวยก่อนนะครับ อ่า หลายๆคนจะเคยเห็นแต่นางควรนะ ที่อยู่ในหลังชะมดนะ แต่อันนี้คือพระพิมพ์อีกหนึ่งพิมพ์ยุคต้นนะครับ ที่อยู่ในหนังสือเล่มปาฏิหาริย์นะ อ่า ที่ได้ลงหนังสือนะ เขาเขียนว่านางรวยนะครับ ก็เป็นมาดูรูปทรงกันก่อนก็จะเป็นผู้หญิงในรูปแบบของการการนอนนะครับ อ่า การนอน เป็นผู้หญิงเลย <laughs> เป็นผู้หญิงเป็นทรงออก อ่า โบราณโบราณหน่อยแล้วกัน เออ เป็นโบราณโบราณจากที่ผมวิเคราะห์ดูนะ ก็วิเคราะห์จากหน้างานเลย ส่วนเรื่องรายละเอียดของพิมพ์เนี่ย เป็นรูปทรงของผู้หญิงนะครับ อ่า แล้วเป็นพิมพ์เนี่ย เป็นทรงรูปวงรี อ่า เป็นรูปวงรีข้างๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ มีการทาทองมา ทองเนี่ยจะเป็นทองที่ซีดแล้วนะครับ อ่า เป็นการทาทองที่ซีดแล้วตามอายุของเขานะครับ อ่า ส่วนข้างหลังนี้ก็จะเป็นยัน ยันวนนะครับ แล้วก็เขียนว่าสังคกนะครับ ผมก็ในหนังสือก็จะมีเขียนนะ แต่ผมเห็นเนื้อดำก็จะมีแค่ยันเหมือนกัน ก็ไม่มีเขียนก็ดูเอานะครับ อันนี้ผมได้มาทั้งชุดเลยนะครับได้มานานแล้ว ผมได้มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วง เอ่อ ปีที่แล้วหรือเปล่า หรือสิ้นต้นปี ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่ามันมีประสบการณ์ครับ มันมีประสบการณ์นะครับ ผมก็เลย เฮ้ย เราเคยขายไป สองสาม ชิ้นแล้วมีคนมาถามถึง แล้วมีคนมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเจออะไรเกี่ยวกับนางรวยชิ้นนี้บ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ในหนังสือปาฏิหาริย์ แล้วก็มีการเล่นหาและลงขายกันมาก่อนนะครับ ลองศึกษากันดู ลองศึกษากันดู แล้วก็ ใครที่ไม่มีเวลาผมก็จะนำมาไลฟ์สดแล้วก็เอามาให้ดูแล้วกัน อาจจะเป็นเคล็ดลับและเก็บความรู้น้อยๆนะครับ เผื่อใครที่สนใจวัตถุมงคลยุคต้นจะได้นำ นำไป เรียนรู้แล้วก็นำไปซื้อขายกันได้นะครับ ส่วนมากอย่างนี้ก็คง ยังไม่ยังไม่ค่อยมีเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ค่อยเก๋เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า ในหนังสือมันแพงนะ แต่แต่ตอนเนี้ยมันไม่มันไม่ได้มีราคาไง อ่ามันไม่มีราคาเพราะว่า ยุคสมัยเนี่ยเปลี่ยนอ่าสิบกว่าปีที่แล้วอาจจะแพงก็ได้ ใช่ไหมคนเล่นหากันคึกคักก็อาจจะ ก็อาจจะมีราคาเพราะว่ามันอยู่ในกระแสของ เหล่าบรรดาคนเล่นพระคนมาสนใจเขาก็จะเก็บกันนะครับเออเขาก็จะเก็บกันแต่ยุคสมัยนี้ซึ่งมันเป็นยุคของโซเชียลแล้ว มันก็จะเห็นมากขึ้นแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีถูกหยิบยกออกมาว่ามันมีวัตถุมงคล ยุคต้นชิ้นนี้ที่ชื่อนางรวยด้วยนะครับผมก็แค่มานำเสนอเฉยๆนะครับส่วนที่ใครที่จะชอบหรือไม่ชอบก็เป็นสิทธิ์ของพี่ๆเลยนะครับแล้วถ้าดูแล้วรู้สึกมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็ติชมกันได้นะครับแต่อย่าแรงนะครับ <laughs> โอเค ครับในเรื่องของเนื้อหามวลสารนี่เขาบอกว่าเป็นดินนะ ผมมองเป็นดิน และในหนังสือเขียนว่าดินอาถรรพ์แล้วมีมวลสารอาถรรพ์ผสมนะครับ อ่าเป็นของของอาถรรพ์เลยอะ ที่อยู่ในตัวของแม่นางรวยชิ้นนี้นะครับอ่า หนังสือและหนังสือเขาจะ อ่าเชียร์ไปในเรื่องของ เรื่องของทางโชคลาภค้าขายหน้าที่การงานการเงิน หรือเอาไปหนุนนำดวงชะตาผู้ใช้นะครับในเรื่องของเงินทองซะส่วนใหญ่นะครับการที่ใช้นางรวยอันนี้นะครับอ่า ก็ ก็เป็นความเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นพุทธคุณเป็นความชอบของแต่ละคนนะครับว่า ว่าชิ้นนี้นางรวยเนี่ยเหมาะกับพี่มากน้อยแค่ไหนผมแค่มานำเสนอเฉยๆนะอ่า ส่วนคนที่เขาเช่าผมไปเนี่ยเขาเอาไปใช้ในเรื่องค้าขายเนี่ย ผมมามาแชร์ขออนุญาตนะครับขออนุญาตพี่ๆหลายๆท่านที่เคยเช่าผมไปแล้วก็ขอบคุณอย่างใจจริงที่มาแชร์แล้วก็มาแลกเปลี่ยนว่าเอ้ยเกิดผลดียังไงอ่าบางคนก็เงียบหายไปอาจจะไม่เจอนะครับ <laughs> อ่าบางคนที่กลับมาเขาก็จะบอกว่าเออจากเขาค้าขายไม่ดีหรือชีวิตเขาแบบ การงานติดขัดอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ดีขึ้นนะ ไม่ใช่แบบว่าไปแล้วไปโป้งไปรวยโป้งป้างมันไม่มีนะพี่นะผมว่ามันก็น้อยคนไม่ใช่ว่าไม่มีมันก็น้อยคนอยู่ที่บุญวาสนานะครับว่า อ่าบุญวาสนาเนี่ยสมพงษ์กับเครื่องรางหรือเปล่าแล้วก็ เราไม่เคยให้เครื่องรางเลยนะครับแต่เราจะเอาแต่ขอมันก็เป็นไปไม่ได้นะที่เขาจะให้นะครับเออบางสิ่งบางอย่างเราต้องมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับเราต้องมีการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนโดยการทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะครับมัน ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะได้หรือเปล่านะแต่ส่วนตัวที่ผมทำเนี่ยผมก็จะได้เสมอนะครับ คือผมมีผมได้สองร้อยผมทำห้าสิบอย่างเงี้ย มันก็สบายใจแล้วในเรื่องของเออมันก็ไม่ได้เหนือบากกว่าแรงเพราะเงินที่ได้มาเราก็คิดว่าส่วนหนึ่งเราขอได้ เมื่อขอได้เราแก้จบก็คือจบกันนะครับเออแล้วค่อยขอใหม่ แต่ถ้าครั้งนั้นขอไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้นะครับเออหรือว่าถ้าสมมติคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วก็ใส่บาตรทำบุญก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับหลวงพ่อและเครื่องรางก็เป็นอัน อันจบก็คือเขาทำอย่างต่อเนื่องหรือทำอยู่แล้วนะครับก็ แล้วแต่บุคคลแต่ละบุคคลไปนะครับเพราะบางคนก็สะดวกไม่สะดวกแตกต่างกันอ่าส่วนในเรื่องของ ประสบการณ์เออ พี่พี่พี่ท่านเนี่ย เขาบอกว่าช่วงที่เขา ยังไม่ได้เช่าผมเนี่ยเขาเริ่มศึกษาหลวงพ่อนะครับเขาเขาเด้งขึ้นอ่าแล้วเขามาเจอเขาก็เลยศึกษาว่าเอ้ย ของหลวงพ่อเนี่ยเออมันมีหลากหลายประเภทเว้ย แล้วแต่เราอะช่วงเนี้ยเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเงินอะมันก็ไม่ได้เยอะมันติดมันขัดก็อยากจะได้วัตถุมงคลที่แบบว่าเอออย่างน้อยขอให้มันทันหลวงพ่อแล้วให้มันมีรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสืออ่ะก็คือผมก็ ถามเขาว่าพี่แล้วพี่มีงบเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยเขาบอกเขามีงบหลักร้อยอ่า ผมก็บอกว่าพี่ผมได้เนี่ยชิ้นเนี้ยมานะแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะชอบหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แบบเอาลงหรือทำคลิปอะไรเงี้ยให้มันหวือหวา ก็ยังศึกษาอยู่เหมือนกันเพราะผมก็เพิ่งเคยเห็นแต่มันมีในหนังสืออ่ะพี่เขาบอกว่าแล้วมันคืออะไรผมก็ได้อธิบายว่าหนังสือเนี่ยเขาเขียนว่านางรวย อ่ะชื่อพระเนี่ยดีนะชื่อเครื่องรางเพราะว่าเขาเป็นเครื่องรางชื่อเครื่องรางเนี่ยดีชื่อว่านางรวยอ่าน่าจะรวยหรือไม่รวยก็ไปวัดกันอีกที <laughs> เออนั่นแหละ ก็เป็นผู้หญิงรูปทรงนี้เขาบอกว่าเออเขาชอบในรูปแบบของพิมพ์นี้อ่าในเรื่องของความสละสลวยดูแล้วมันมันเก่าถึงอายุอ่ามันมีหนังสือลงรายละเอียดเรียบร้อยอ่ะ และพิเศษนะมันมีของที่เป็นอาถรรพ์ มีส่วนผสมอ่ะมันมีส่วนผสมอยู่ในในในเครื่องรางชิ้นนี้อ่ะก็โอเค โอเคตกลงแล้วก็เออ ตกลงบอกคาถงคาถาทำบงทำบุญอะไรเป็นหลวงพ่อไปหมดแล้วเราก็ได้ซื้อขายกัน พักหนึ่งเขาก็เงียบหายไปแล้วเขาก็ได้กลับมาคุยกับผม จริงๆอะกล่องเนี้ยผมผมพับเก็บไปเลยนะเป็นเดือนแล้วนะ พี่เขาก็ทักมาบอกว่าเฮ้ยน้องเออมันมันมันดีขึ้นนะ พี่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ ของอะไรประเภทเนี้ยแบบไม่ได้ไม่ได้เชื่อแบบงมงายอ่ะเออ คือเวลาผมคุยลูกค้าผมจะพูดอย่างนี้ว่าพี่พี่ ถ้าพี่ยังไม่มีอ่ะพี่อย่าเพิ่งซื้อเลย เพราะว่าผมไม่รู้หรอกว่าพี่ได้ไปอ่ะพี่จะขอได้แล้วมันจะลำบากกว่าเดิมหรือเปล่า เอออะไรอย่างเงี้ยเออแต่พี่เขาบอกว่าเฮ้ย เขามีเซนส์หรือว่าเขามีอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็เลยแบบลองซื้อดูคือเขาก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมก็เป็นห่วงทุกคนเนี่ยกลัวว่าจะแบบเออ ถ้าใช้หมดอ่ะมันจะไม่มีกินไงเออแต่เราแบบว่าเอ้ยถ้าพี่มีอยู่พี่ก็แค่เฉียด เล็กๆน้อยๆอ่ะเอามาลองใช้ถ้ามันใช้ดีก็ค่อยว่ากันก็ชีวิตพี่ก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ยอืม เขาก็ได้กลับมาเขาบอกว่าเออมันดีขึ้นนะแต่มันไม่ได้ดีหวือหวามันก็ดีแบบว่าหน้าที่การงานพี่จากพี่ขายของไม่ได้เลยก็ลูกค้าก็เริ่มมองเห็นเริ่มทยอยมาเออลูกค้าเอ็นดูลูกค้าก็กลับมาซื้อต่อแล้วก็ คู่แข่งก็เริ่มน้อยลงอ่าแต่ว่าเราก็เลือกที่จะเป็นมิตรกันอาจจะทะเลาะกันก็ ก็กลับมาดีกันเป็นมิตรเป็นเป็นไมตรีกันอะไรก็ง่ายขายคล่องอะไรเงี้ยก็พออยู่ได้ก็ชีวิตก็ถือว่าดีขึ้นแหละน้องอะไรเงี้ยเออผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยพระพิมพ์นางรวยเนี่ย ถือว่าเป็นพระพิมพ์ที่โอเคหนึ่งหนึ่งพิมพ์เลยนะที่จัดได้ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้ ไม่ได้แพงไป ไม่ได้เวอร์วังไปเป็นรูปแบบที่ธรรมดาแต่ว่าอย่างน้อยก็ใช้เห็นผลอ่าในราคาหลักร้อยนะเออผมแจ้งอย่างนี้นะผมขายไปเนี่ยในราคาหกร้อยเจ็ดร้อยนี่แหละเออถ้าผมจำไม่ผิดผมขอโทษขออภัยนะน่าจะอยู่ราคาเรทนั้นแหละ เพราะว่าแต่ในหนังสือมันเป็นหมื่นนะ มันจะมาเทียบกันไม่ได้ถ้าผมพูดเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นข้อเปรียบเทียบว่าเฮ้ยแล้วน้องทำไมมาขายอย่างนี้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมเนี่ยเก็บในส่วนที่เขาไม่เล่นกันแล้วแล้วก็เอามาไว้ เพราะว่าผมเนี่ยต้องศึกษา ให้มันรู้ เยอะๆเออไม่ได้ให้มันรู้หมดหรอกให้มันรู้เยอะๆว่าอ๋อยุคหนังสือปาฏิหาริย์เนี่ยเนื้อหามันเป็นอย่างนี้ ส่วนคนที่เข้ามา ผมแค่นำเสนอว่าชิ้นเนี่ยผมไม่ได้นำเสนอชิ้นเดียวนะผมเสนอดาวเสนอภาพพิมพ์แต่เขาดันมาถูกใจนางรวยเหมือนบุญสมพงษ์กันเขาก็เลยได้นำไปใช้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเออต่างคนก็ต่างภาวนาให้จะเจอแต่สิ่งดีๆให้กันนะครับอ่าแต่เรื่องเรื่องรายละเอียดเรื่องการขายอะไรเนี่ยผมแนะนำแล้วผมอ้างอิงนะตามหนังสือทุกอย่างให้มันตรงให้มันชัดเจนทั้งหมด อ่ะพอลูกค้าสบายใจเราซื้อขายกัน ส่วนเรื่องพุทธคุณหรืออะไรเนี่ย มันเหมือนแบบ แม่งเราเสี่ยงโชคในชีวิตอะว่า เหมือนเราทุกคนมันต้องเจอนะพี่ผมเนี่ยเหมือนเราหาทางออกไม่เจอ ชีวิตคนเราแม่งต้องพึ่ง ผมไม่รู้นะว่าทุกคนเป็นไหมพอแม่งถึงทางตันอะ บางทีเราหันหน้าหาหาคนข้างกายก็ก็ยากนะ หาใครก็ยากนะเราบางทีแม่งก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เราแบบ เออคนที่อาจจะไม่เข้าใจเราหรือว่าเราผ่านจุดนั้นไปไม่ได้ แต่เราลองได้เช่าชิ้นนี้ชิ้นที่มันแปลกหรือว่าชิ้นที่ ที่เราถูกชะตาเงี้ย ไม่ใช่ว่านางรวยนะหรือจะชิ้นไหนของหลวงพ่อเนี่ยแล้วมันพลิกชีวิตเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะมีเงินแสนเงินล้านเงินหมื่นเนี่ยแล้วคุณจะจกเงินทั้งหมดเนี่ยมาซื้อเพื่อจะมาลองเหล่านี้ผมมองว่าไม่ ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ได้เกิดผลขนาดนั้นนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราสักเก้าสิบนะครับส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ที่ สิ่งที่มองไม่เห็นแล้วกันแล้วก็ มันอยู่ที่ความเชื่อนะครับไม่ได้อยากให้งมงายเลยนะครับแต่ว่าของยังไงมันก็ต้องมีนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะไปถึงในจุดจุดนั้นได้นะครับโดยไม่มีของนะ <laughs> เออผมก็ตอนแรกผมก็ยังงงว่าเฮ้ยแล้ว มีผู้ใหญ่สอนผมว่า คนนึงเนี่ยมีของนะครับของที่ครูบาอาจารย์ทำทิ้งไว้กับอีกคนนึงที่เชื่อมั่นในเรื่องตัวเองในเรื่องของ ในเรื่องความสามารถนะครับ ผมว่ามั่นใจว่า คนที่เก่งเก่งจริงแต่ไปไม่ถึงในเรื่องของดวงชะตานะครับเออ ดวงชะตาหรือเครื่องรางที่ครูบาอาจารย์ทำทิ้งไว้อะ ไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยขึ้นนะครับแต่ทำให้เราหนุนดวงชะตาเนี่ยไปอีกจุดหนึ่ง ที่เราไปไม่ถึงได้อันนี้คือผมก็ ผมก็เคยประสบพบเจอมาว่าเออจริง ผมจะไม่ได้เจอสิ่งที่ดีเลยถ้าผมไม่ได้ใช้เครื่องรางประเภทนี้ของหลวงพ่ออ่าผมจะไม่ได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีเลยถ้าผมไม่ได้ ไม่ได้เจอเครื่องรางชิ้นนี้ของหลวงพ่ออ่ามันคือความเชื่อนะแต่โดยรวมผมมองว่าของหลวงพ่อพีนะเนี่ยใช้ดีที่สุดละ ประเภทเครื่องรางนะ อันนี้คือส่วนตัวนะเพราะว่าผมใช้แต่ของหลวงพ่อพีนะแล้วก็มาเผยแพร่ของหลวงพ่อนะผมก็ต้องแนะนำงี้แหละอืม เพราะว่า ทุกคนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนายตำรวจทหารหรือชั้นผู้ใหญ่ทุกคนนะครับหรือ คนที่หาเช้ากินค่ำเหมือนผมหรือว่าคนที่ไม่มีเงินเหมือนผมเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่า ใครที่ยังไม่เคยใช้เครื่องรางที่ประเภทแรงๆนะครับหรืออยากเจอครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ พี่ลองมาใช้ของหลวงพ่อพีนะดูนะไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะพี่ไปไล่ซื้อกับใครก็ได้นะครับแล้วพี่ ระลึกจิตอธิษฐานนะครับว่าอยากเจออะไรนะครับพี่จะได้ประสงค์ในสิ่งนั้นนะครับแต่สุดท้ายพี่ก็ต้องทำบุญให้หลวงพ่อและเครื่องรางสิ่งนี้ที่ผมพูดเนี่ยคืออยากให้ บางเรื่องเนี่ยเราต้องสนองตัณหาของตัวเองให้มันพ้นทุกข์นะครับบางคนเนี่ย บกพร่องเรื่องความรักเรื่องเสน่ห์เมตตาเนี่ย หลวงพ่อก็มาจบที่เครื่องรางหลวงพ่อก็เยอะนะครับเกี่ยวกับการเรื่องเสน่ห์ดึงดูดนะครับเรื่องคนเข้าหาคนรักคนเอ็นดูเนี่ย ของหลวงพ่อก็ผมมองว่าเป็นหนึ่งในเรื่องของเครื่องรางทางเสน่ห์นะครับ สองนะครับในเรื่องของ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะก็จะก็จะลามไปเรื่องหน้าที่การงานการเงินและ และสิ่งต่างๆที่มันดีขึ้นนะของหลวงพ่อจะไม่ได้เป็นแนวแบบ คงกระพันชาตรีนะครับของหลวงพ่อจะเป็นทางเมตตามหานิยมนะครับเพราะว่าสมัยนี้มันไม่มีใคร มายิงกันฆ่ากันเหมือนแต่ก่อนแล้วเนาะพี่เนาะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้เครื่องรางเป็นประเภทเมตตามหานิยมหนุนดวง ให้คนรักคนเอ็นดูมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วก็ ก็แค่นั้นแหละคนเรามันต้องการแค่นั้นแหละพี่ใช่ไหมเออเราจะแบบเราก็มีแค่ครอบครัว มีแค่คนที่เรารักเพราะว่าพี่ใช้ของเนี่ย พี่ไม่เคยขอให้แบบ คนที่พี่ไม่ชอบเนี่ยได้ดีหรอก <laughs> หรือพี่จะขอให้ ไอคนเนี่ยได้ดิบได้ดีในหน้าที่การงานกว่าพี่มันก็ไม่ใช่เออพี่เอาไปใช้ก็ตัวพี่เองพอตัวพี่ดีขึ้นหน้าที่การงานดีขึ้นเงิน เงินมากขึ้นอะไรดีขึ้นเนี่ยครอบครัวก็จะดีตามอ่ะอันนี้มันคือกุศโลบายที่ผมคิดไว้นะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ ถ้าตัวเรายังไม่ดีเรา เราก็อย่าไปพึ่งไปแบบ ผมว่าเราต้องพัฒนาตัวเราก่อนแล้วก็สองนะครับ เราก็ต้องใช้เครื่องรางที่ครูบาอาจารย์ทำทิ้งไว้ เก่าแก่ผมคิดอย่างนี้เออผมคิดอย่างนี้ว่า ผมไม่รู้หรอกว่าหลวงพ่อพีนะทำอะไรทิ้งไว้บ้างแต่บางอย่าง มันต้องถึงยุคจริงๆมันถึงจะใช้เห็นผล ต่อให้มันจะเป็นดินแข็งๆหรือมันจะดินแห้งๆนะพี่ ผมเคยเอามาเปรียบเทียบหรือใช้กันเนี่ยผมก็มองว่ายุคต้นเนี่ย ตอบสนองความต้องการได้ดีกว่า อันนี้คือไม่ได้มโนนะหรือว่าไม่ได้มาอวยว่าอะไรนะเพราะว่า ผมเนี่ยก็ใช้มาหมดแทบจะทุกพิมพ์ของหลวงพ่อแล้วนะครับเคยผ่านมือเคยปล่อยบูชาไปแทบจะทุกพิมพ์แล้ว บางพิมพ์บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกโฉลกผมหรือว่าอาจจะไม่ได้แบบแสดงอภินิหารให้ผมเห็นมากมายนะแต่ผมก็สัมผัสได้ว่า เมื่อเราเอาเอาหนึ่งกับสองที่ทำมาก่อนกับทำมาหลังเนี่ยมาจับ ผมสัมผัสได้เลยว่า อันที่มันมาก่อนเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเหมือนหลวงพ่อ ปลุกคาถาอะไรไว้อยู่ในในของเครื่องรางยุคต้นชิ้นนั้นนะครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเราขนหัวลุกเรารู้สึกว่าเราเฮ้ยมันมันต้องมีอ่ะมันต้องมีอะไรแน่ๆ <laughs> พี่เคยเข้าใจความรู้สึกนี้ไหมเอออันนี้ผมพูดพูดจาก inner ผมนะว่าเพราะไม่งั้นนะผมจะไม่ ไม่แบบ เราจะคนเราอ่ะถ้าเราชอบอะไรอ่ะ เราจะทำแต่อันนั้น เราจะไม่มีมาบังคับใจตัวเองหรอกว่าเราจะต้องเล่นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ ถูกไหมพี่ ผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อใจตัวเองมากว่า แม่งมีทำแน่นอนเรารู้เรารู้รายละเอียดเราเราศึกษาแล้วเราเป็นแล้วอ่ะผมก็เลยมั่นใจว่าเราจะเล่นทางเนี้ยผมจะเล่นทางเนี้ยผมไม่สนว่ากระแสจะไปเล่นทางไหน ผมมีหน้าที่แค่ต้องทำต่อไป ต้องเผยแพร่ต่อไปต้องพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วต้องรู้ว่าเนื้อมวลสารเนี่ยที่มันมาก่อนกับมาหลังมันเป็นยังไงเออแต่ให้ผมไปบอกว่า ไอ้อันนี้เก๊นี่แท้ผมผมไม่ทำนะ <laughs> ผมไม่สามารถนะเออเพราะว่ามันเป็นสิทธิของแต่ละคนเออ มันเป็นสิทธิมันเป็น เรื่องของ เรื่องของส่วนตัวของใครของมัน มันอยู่ที่ความรู้และมันอยู่ที่ความเชื่อใจความไว้เนื้อเชื่อใจกันว่าพี่พี่ชอบเล่นยุคไหนเออพี่ชอบยุคกลางยุคปลายยุคต้นพี่ก็เล่นเลยนะครับเออจะไม่มีข้อผูกมัดหรือข้ออะไรทั้งนั้นทุกคนก็อย่างคนซื้อคนขายแต่ละคนยังไม่เหมือนกันเลยความชอบก็ยังไม่เหมือนกันเลยผมมีนางพญากับนางรวยผมบอกพี่ตอนเนี้ยนางรวยเนี่ยเด่นไปทางเรื่องหน้าที่การงานการเงินโชคลาภค้าขายเขาบอกว่าเขามีหมดแล้วเขาต้องการความรักอ่ะนางพญาเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของเสน่ห์เหมือนกันนะถ้าใครศึกษานางพญาพิฆาตนะครับก็เกี่ยวกับเสน่ห์กันนะเพราะเนื้อมวลสารของเขาเนี่ยมีส่วนผสมเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้คือดาวก็เหมือนกันอ่ะดาวก็จะเด่นไปทางเสน่ห์เวลาผมเวลาทุกคนเข้ามาถามผมเนี่ยผมถึงต้องมานั่งคุยแล้วมานั่งอธิบายกันแต่ละคนว่าเฮ้ยพี่ชอบอะไรอ่ะพี่เข้ามาเนี่ยพี่ชอบอะไรเออหรือพี่ชอบความเป็นมาตรฐานอ่าผมจะพูดอย่างนี้เลยถ้าพี่ชอบความเป็นมาตรฐานซึ่งมันมีหลากหลายกลุ่มมากให้พี่ไปเลือกเล่นเอาอ่าผมไม่ได้ปิดกั้นเลยนะว่ายังไงแต่ถ้าพี่อยากได้จากผมผมก็สามารถหาให้ได้เออแต่ราคามันก็คือมาตรฐานไงอ่าแต่เราก็ต้องมาพูดกันเรื่องของยุคต้นนะครับยุคต้นเนี่ยผมมั่นใจว่าต่อให้มันมีหนังสือหรือลายลักษณ์อักษรหรืออะไรก็แล้วแต่หรือต่อให้มันมันจะมาจากมือหลวงพ่อหรือมีคนถ่ายมาให้พี่ดูได้มันก็ยังไม่เป็นมาตรฐานแล้วนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันยุคสมัยมันเปลี่ยนหรือว่าความต้องการหรืออ่าหนึ่งสองสามสี่มันมันไม่ได้แล้วอ่ามันก็จะเป็นในเรื่องของยุคต้นไปมันเป็นทุกเกจิอ่ะ <laughs> มันเป็นทุกเกจิอ่ะพี่เออยุคต้นยุคกลางยุคปลายแต่อยู่ที่ว่ามันจะเป็นมาตรฐานหรือไม่เป็นมาตรฐานก็เลยต้องมาถามกันว่าเฮ้ยพี่พี่อยากใช้ในเรื่องของพุทธคุณหรือพี่อยากจะใช้ของในเรื่องของอะไรต่างๆก็มันก็จะมีหัวข้อของแต่ละคนที่เข้ามาแตกต่างกันออกไปนะครับอ่าอ่าเพราะว่าผมต้องแจ้งงี้เลยว่าผมคุยกับลูกค้าเนี่ยนับหมื่นได้แล้วกับหลวงพ่อนะครับผมก็แค่พี่พิมพ์เข้ามาหรือพี่พิมพ์อะไรสักอย่างเข้ามาเนี่ยผมรู้เลยว่าพี่ต้องการอะไรนะครับเออก็พยายามที่จะตอบสนองความต้องการให้กับทุกคนนะครับแต่ว่าบางอย่างบางชิ้นเนี่ยมันไม่มีจริงมันไม่สามารถที่จะหาง่ายขนาดนั้นนะครับเออหรือจังหวะบางจังหวะที่ผมหาได้เนี่ยถ้าไม่ไขว่คว้าไว้นะผมบอกเลยว่ามันก็จะไปอยู่ต่างประเทศหมดนะครับเออส่วนตัวก็ ต่างชาติเนี่ยต้องขอขอบคุณต่างชาติจริงๆนะครับว่าที่เขา เขามาซื้อผมเนี่ยเพราะเขาไว้เนื้อเชื่อใจแล้วเขาก็ดูของเป็นนะครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเวลาเขาซื้อนะครับ เขารู้ว่าชิ้นไหนเป็นอะไรแล้วเขาเล่นมาก่อนผมอีกเออผมก็รู้ว่าเขาเก่ง เขาเก่งจริงนะครับต่างชาตินะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะพี่ว่าเออเก็บไว้บ้าง ชิ้นไหนหลักร้อยหลักอะไรเงี้ย ก็เก็บไว้เถอะ <laughs> ยุคต้นน่ะ มันยังไม่แพงวันนี้หรอกผมไม่ได้คิดว่าให้มันแพงหรอกผมอยากให้คิดว่าพี่อ่ะ <coughs> ควรได้ใช้ของหลวงพ่อสักชิ้นหนึ่ง เป็นชิ้นที่ ไม่ต้องหลักพัน ห้าพันหกพันก็ได้ ถ้าเงินไม่ถึงหรือเงินไม่อะไร พี่มีเงินแค่ห้าร้อยเนี่ยพี่ได้ใช้แล้วยุคต้น สามร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยได้ใช้แล้ว <laughs> เออมันก็แล้วแต่มุมมองความคิดแต่ว่าถ้าพี่มีเงินเยอะ หรือว่าพี่ชอบแบบรูปแบบต่างๆเนี้ย แนะนำว่าให้ซื้อทุกพิมพ์นะครับลองซื้อมาทุกพิมพ์ดูลองแบบโอ้พิมพ์นี้สวย แปดพัน ซื้อ สองหมื่น ซื้อ สามหมื่น ซื้อซื้อมาลองนะครับพี่ แล้วแล้วก็ลองลองลองหลายๆอย่างคนเราเนี่ยมันต้องลองหลายๆอย่างนะ จะพูดให้ฟังเนี่ยก็ไม่เข้าใจหรอกนอกจากจะเจอด้วยตัวเองนะครับ ผม ที่ผมกล้าพูดเพราะผมเจอกับตัวเองแล้วว่ายุคต้นมันแรงกว่า แต่ก็ก็ไม่ได้ว่าอันนั้นอันนี้ไม่ดีนะพี่ต้องเข้าใจผมโดนด่าอีกเออผมมานำเสนอเพราะว่ายุคต้นเนี่ยมันดีเออไม่ได้ว่าจะสัตว์จะมาขายนะครับเออดีก็ว่าไปตามดีนะครับ แล้วมันก็ไม่ได้แพงทุกคนสามารถเข้ามาอุดหนุนหรือเข้ามาเลือกชมได้ เออ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เลือกและได้ต่อต่อรองราคามากกว่าเพราะว่าผมเข้าถึงนะ พี่จะคุยยังไงผมก็คุยเราเป็นเหมือนเราเข้ามาคุยกันหรือเข้ามาซื้อขายเนี่ยมาเราเหมือนพี่น้องกันมากกว่าผมจะมองพี่เป็นพี่น้องนะผมไม่ได้มองเลยว่าพี่เป็นลูกค้าผมนะ ก็เหมือนกันถ้าพี่ผมเห็นพี่เป็นพี่อ่ะ ผมก็อยากให้ของที่มันดีที่สุดกับพี่เออ พี่อันนี้ดีกว่านะดาวดวงเนี่ยขุนแผนเนี่ยผมว่าชิ้นนี้สวยกว่านะพี่เอาไหมอ่ะ เราจะใช้จิตใจ ผมไม่สามารถซื้อใจกันผมจะให้มากกว่าเหมือนน้องให้พี่อ่ะ พี่อยากได้อันนี้ป่ะเออแต่ผมว่าพี่อันนี้ดีกว่านะเราจะคุยกันแบบพี่แบบน้องเออแต่ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยพี่ชอบนี้นะพี่ปิดอันนี้โอเค ก็ดี ส่วนมากก็ก็จะจบไปอะไรอย่างเงี้ยมัน เหมือนเราจะคุยกันเข้าถึงง่ายและอะไรง่ายมากกว่านะครับ ส่วนพี่เฮ้ยน้องแล้วมวลสารมันทำจากอะไรวะผมมีหน้าที่ที่ต้องอธิบาย ผมมีหน้าที่ที่จะต้องระบุ อะไรทุกอย่างที่พี่ต้องการอันไหนไม่รู้บอกไม่รู้ <laughs> เออประมาณนั้น ก็ หลายๆคนถามว่าเฮ้ยน้องแล้ว แล้ว น้องไม่เล่นยุคปลายยุคมาตรฐานหรอ หลายๆคนชอบชอบแอบถามหรือว่าชอบถามนะครับผมก็บอกว่าผมเล่น ผมก็เล่นนะครับแต่ผมจะส่งหลังบ้านมากกว่านะครับจะไม่ถึงหรอก จะไม่ค่อยถึงโพสหรอกถ้าไม่แบบ ถ้าไม่กดราคาผมจริงๆอ่ะ <laughs> พี่น่าจะเข้าใจในเรื่องของ โลกแห่งความเป็นจริงนะ ผมเนี่ยชอบยุคต้น พี่ก็จะเห็นผมพูดแม่งอยู่นั่นน่ะยุคต้นแม่งชอบแม่งเล่นแต่แบบนี้แล้วผมก็จะทำให้พี่ดูเห็นอย่างเงี้ยพี่แม่งก็จะเห็นแต่รูปแบบอะไรแปลกๆเงี้ย นั่นแหละแต่ยุคปลายเนี่ย ถ้าผมซื้อ ติดหรือซื้ออะไรมาเงี้ย ผมมามีฐานลูกค้าอยู่แล้วที่เขารอซื้อมาตรฐาน ก็ส่วนมาตรฐานไปเออผมไม่ได้ปิดกั้นว่าผมจะเล่นแบบนู้นแบบนี้ผมเล่นหมดอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะไม่ถึงกันหรอก อืมไม่ถึง แต่ว่าราคามันก็จะแพงอะ <laughs> เออ ก็ตามนั้นแหละลูกพี่อืม แต่โดยรวมนะครับ จะยุคไหน ถ้าทันหลวงพ่อเนี่ยดีหมดดีหมด ผมเชื่อผมเถอะ ของหลวงพ่อนะครับผมบอกเลยคือ number one เลยเครื่องรางนะครับ แล้วพี่จะสัมผัส สิ่งที่พี่อยากจะรู้จริงๆว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดกันว่าเครื่องรางแรงๆอ่ะเครื่องรางที่มีดวงจิตดวงวิญญาณอ่ะเป็นยังไงนะครับ แต่โดยรวมผมไม่ได้ไปท้าหรือไปอะไรนะ ผมแค่เข้าใจว่าเออสิ่งที่คนต้องการหรือคนอยากเห็นเนี่ยมันต้องแบบมันต้องเห็นนะมันต้องสัมผัสได้มันต้องเจออะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองแล้วถึงจะเข้าใจอ่า พี่ก็ต้องลองหลวงพ่อพีนะดูนะครับเออ <laughs> แล้วพี่ก็จะเข้าใจว่าเออมันดีจริงนะครับมันมีจริงๆอ่ะไอไอเรื่องลี้ลับเนี่ยอ่า ก็ก็ลองดูลองวิเคราะห์ดูอ่าบทสรุปนางรวยนะครับ ก็ ขอบคุณพี่ท่านหนึ่งมากเลยกัน ที่มาแชร์เรื่องราวว่าเออชีวิตเขาดีขึ้นจากการใช้วัตถุมงคลประเภทนางรวยนะครับอาจจะไม่ได้สวยหรืออาจจะไม่ได้แบบ perfect อะไรขนาดนั้นเพราะว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าผมเล่นยุคต้นนะมันจะไม่สวยอยู่แล้วแต่มันมีในหนังสือนะครับเออผมก็ยืนยันได้อีกอย่างก็คือมันมีหนังสือมันมีการสร้างมันมีการเล่นหามาก่อนนะครับแค่มันไม่ได้ถูกหยิบยกออกมาก็ประมาณนั้นเองโอเค ก็แค่ชีวิตทุกคนดีขึ้น พี่มาเมตตาอุดหนุนผมผมก็ซาบซึ้งใจจะมากพออยู่แล้วนะครับ แล้วเครื่องรางของหลวงพ่อไปช่วยหนุนนำชีวิตพี่ให้พี่ดีขึ้นอีกผมก็ ยินดีมากๆเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดด้วยคำไหนนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ได้ไปพี่จะเจออะไรที่มันดีกับพี่หรือเปล่าหรือมันจะไม่เจอหรือเปล่าแต่ผมก็อธิษฐานทุกครั้งว่าหลวงพ่อ ถ้าเขาได้ไปเนี่ย ขอให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยเมตตาลูกศิษย์ด้วยเด้อ คนที่ซื้อผมเนี่ยก็ขอให้เขาได้เจอชีวิตเขาดีขึ้นเขาจะได้มาอุดหนุนผมอีกผมจะได้ให้เขาทำบุญให้หลวงพ่ออีกคือแค่นั้นเลยที่ผมพูดอ่ะเออแต่ว่า มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลน่ะผมพูดอย่างนี้ตลอดแต่ผมก็มีคนเมตตาผมมาซื้อผมทุกคนก็ทำบุญให้หลวงพ่อมันก็เป็น มันก็เป็นสิ่งที่ทำแล้วมันจบจริงนะครับเออ เราไม่ได้แบบว่ามาซื้อกันเพื่อ ซื้อแล้วให้มันแบบ ผมก็อยากซื้อแล้วให้พี่ได้เจอสิ่งที่ดีๆแล้วกันเออประมาณนั้น โอเค ผมพูดจนแสบคอแล้วนะครับพูดวกไปวนมานะผมจะเป็นนิสัยอย่างนี้นะ แต่ว่าอยากจะนำเสนอสิ่งที่ดีๆแหละก็อาจจะพูดไปเรื่อยหน่อยนะครับก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้ววันนี้นะ